Has been defeated.
ไหวเหรอ เอ้ยมันสวนว่ะ
Defeated an enemy.
รู้จักสวนนะเราน่ะ สวยดิ สวยดิ สวยสวยคิกซี่สวยจัดเลย ไหวกระโดดไหวกระโดดไม่ไหวก็ปล่อยไอ้หนู แต่เฮ้ย โดนคอยครับ มันเอาผมแน่ อุ้ยมันเหวี่ยงว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปาก ปากหมด ปาก
You are on the red team.
และมีต่างประเทศเป็นประเทศไทยต่อ
เอาละครับผมก็กลับมาอยู่ช่อง HALLCOOLGAMER กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กับ fennik นะครับผมคุณผู้ชม ก็ตอนแรกนะครับผมหยิบมาจะไปเลนมังกรนะครับผมแต่ว่าไฮยาเตะเขาจะไปป่าอยู่ๆก็สลับเปลี่ยนกันเฉยเลยนะครับผม มีการบ่นเกิดขึ้นกันเล็กน้อยนะครับผม เขาบอกว่าจะเอาไปแพ้เอลสูนะครับผมฟิน ก็อยู่ที่คนเล่นแล้วล่ะครับผมถ้าจะแพ้นะ เราอย่าไปสนใจเรา ฟาร์มไปก่อนละกันผมหยิบ fennik มาแล้วก็จะป่า สักเปิดศักยภาพ fennik ให้ดู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ว่า meta fennik เขาเล่นกันยังไง สี่ stack ผมว่าป้อมไวอยู่นะ รอ late นิดนึง ต้นเกมได้ late ได้แน่นอน fennik เรา ไปครับ ฟาร์มเร็วด้วย fennik ไม่ต้องห่วงครับผม จิงจอกเก้าหาง มาดิ เอาดิแต่กันเนื้อ เอาเรื่องไงเอาเรื่องบ้องไง มาวงมาเวทไง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แพ้ก็ โทษแล้วเล่นไม่ดีเองอ่ะ เอาเรื่องอีกแล้ว กดมาหลอดได้ปะวะผมว่าถ้ากดมาหลอดน่าจะได้อยู่นะ แตกนะ จะตายแล้วนะ
Dragon and Slayer have appeared.
ปล่อยมัน เฮ้ยอีซานิสอีซานิส
ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว
มาช่วยเลยป่ะแม่งเอ้ย
เลนกลางระวังด้วยถอยก่อน
ว่าดวงแม่งมา ว่าใช่แน่ๆ เห็นแวบๆเห็นปาจิงโกะแวบๆ <laughs> มันมาแน่ๆอย่างน้อยก็ได้มังกรแล้วนะผม
ช่วยดู อิฟเน็ต
ได้ปะน่ะ
กำลังไปป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
อ๋อทีมผมเข้าไม่พักเลยว่ะคนดู สู้ๆทีมผมไม่สู้แล้วนะครับผมจังหวะนี้คิกซี่ยืนนิ่งไปแล้วหนึ่งกลุ่ม สู้ๆไม่สู้แล้วครับผม ต้องเอาบนว่ะโหบนโดนเนี่ยอะไรวะน่ะ
I've got a need for speed.
เล่นอะไรกันน่ะ
All right.
An enemy has been defeated.
เล่นอะไรกัน ทำอะไรกัน
Executed.
ไม่แตกได้ไงวะ เสียดายว่ะไม่มันผมว่ามันน่าจะแตกนะ
Explosive!
อ๋อ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย เฮ้ยไฮยาเตะ
An ally has been defeated.
ไหวเหรอ เฮ้ยมันสวนว่ะ
You have defeated an enemy.
รู้จักสวนนะเราน่ะ
รวมตัว
รู้จักสวน ตีไปดิ เล็กไปไหนวะน่ะ แม่งเวทเก่งเหลือเกิน
Boom, boom, pow!
ต้องลงมาเอาล่างนะ
Explosive!
น่าจะโดดอยู่มั้ง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated.
Zoom, zoom! All right!
น่าจะได้อยู่ สวยดิ สวยดิ
You have defeated
สวย สวยคิกซี่สวยจัดเลย สวยมาก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวยมาก ไปแล้วจ้า
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
รีบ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 ครับผม
To the fastest
เกมไวเกมไวเกมไว fennik เร็วครับผมซอย
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Your team has destroyed a tower.
ไหวกระโดดไหวกระโดดไม่ไหวก็ปล่อยไอ้หนู
Explosive!
ห้าวห้าว มาแล้วครับผมจังหวะนี้ฮอน Broken Spear
ช่วยดู ซานิส
All right!
น่าจะ ว่าจะเอาดาวเขาหน่อย
An enemy has been defeated.
อยากได้ละวนกดได้ไหมน่ะ
An enemy has been defeated.
กลัวอะไรวะโอ้ยลุงเอลสูเดี๋ยวเถอะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เอลสูบางคนซูมไม่โดนนะผมบอกไว้เลย เล่นดีให้ตายก็ซูมไม่โดน ได้ปะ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 ได้
An enemy has been defeated.
โอเค สวยงามเพื่อน
ถอยก่อน
โอ้เกมมันง่ายนะครับผมจังหวะเกม ผมเดินเกมขนาดนี้ สายไวด้วย fennik อะ fennik สายไวด้วยสายไวด้วย ไปครับช็อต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 
An enemy has been defeated.
ไปครับ ดวงฝั่งนู้นน่าจะแจกยับยับเลยนะครับผม เดี๋ยวเก็บมาหลอดก่อน
All right!
ไหนวะ
Explosive! Watch your head!
เฮ้ย อยากได้อยากโดนมาหลอด
Explosive!
แต
Your team has destroyed a tower.
ก แต ก
Ultimate.
แตก แตกเฮ้ย แล้วโดนคอยฮอ
An ally has been defeated.
น มันเอาผมแน่ อุ้ยมันเหวี่ยงว่าแล้วเสียดาย
Onslaught. Ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
An enemy has been defeated.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
มาครับผมมา โอ้โหผมฆ่าไปขนาดนี้ตัวเปิด พระนคร จิงจอกเก้าหาง อุโซมากินารุโตะ ไปครับ ลูดหลาวไป จังหวะนี้ก็ลูดเพลินๆไปครับผม
Dragon and Slayer
อยากได้มึง dark อยู่นะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ใจอยากได้ dark มาก ไม่พานิกหรอ สวยแล้วสวยแล้วมันมาปะวะ ได้ปะ โอเคสวย สวยครับสวยสวย สวยสวยเลยทั้งนั้น ไอ้ฮอนเดินเกมขนาดนี้
โจมตี
ไปดีไปดีไปดี
ลีน่า เลนมังกร ระวังด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปาก
An enemy has been defeated.
ปากหมด ปาก
Your tower has been destroyed.
ปากเก็บหมดตี หมด ต
You have defeated an enemy.
ี
An enemy has been defeated.
ไปแล้วจ้า
Double kill.
โอ้โห
Nice assist.
เอามาทำไมนะนายมาทำไม
Your team has destroyed a tower.
ถึงปะวะถึงปะวะ อุ้ย
You have been defeated.
แล้วเลือดมาเด้งมาจากไหนเกาะเมื่อกี้ โอ้โห ฮาวจัดไอฮ อน
Your team has destroyed a tower.
ตบบ้องหูไปจังหวะนี้ จบบ้านหรือเปล่า
An enemy has been defeated.
มาหลอดช็อปไปแล้วไม่น่าจบน่าจะป่าตายป่ะน่ะ
An ally has been defeated.
ว่าแล้ว
Ultimate!
คลิว่ะ
Your tower has been destroyed. Onslaught. An ally has been defeated.
แล้วบนฝั่งผมปล่อยยาวเลยเหรอ ปล่อยป้อมยาวอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหแม่ย้อย อีแม่ย้อย
ช่วยดู ฮายาเตะ
แต่ป้อมเขาจะแตกแล้วนะ เหลือหน่อยเดียวนะ
โจมตี
ผมว่าต้องไปเอา dark แล้วแหละ
โจมตี Dark Slayer
น่าจะต้อง dark นะผม ไปดีไปตีดี
โจมตี
เอาดิเอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิเอาดิ
Boom, boom, pow!
ตีไปดิ
All right!
ไม่ตีกันนะ
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
โอเคสวยของครับ
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอ้ยไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่าสวยดี โอ้ย บายครับ จังหวะสวนกลับ เฮ้ยมีหน้ายุนหน้าโยนหรือเปล่า
An enemy has been defeated.
แตก 2-3 แตก พอแค่ 2-3 เม็ด ชิบหายละ อุ้ยแล้วเพื่อนไม่มาช่วยแม่งเอ้ยไอฮอนห้าวจัด ไม่แรงเหรอ fennik อะ ผมว่าน่าจะแรงนะ มันจะเตะ
Dominating.
จบเถอะ รีบเหรออย่ารีบดิ โอ้โห โอเคเพื่อนจบไป <laughs> จบบ้านนะผมน่าจะรีบนะครับผม
Victory!
มันแน่นอน fennik patch นี้ยังไงก็มันนะครับผมกลิ้งได้ออกง่ายนะครับผมเข้าง่ายออกง่ายว่าง่ายเลยนะครับคุณผู้ชม มาดูสกอร์กันดีกว่า โอ้โหไลฮอนไม่ได้ MVP จังหวะนี้ เสียใจจัด โอ้โหใครจะเตะได้แทนนะครับผมคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้ละกันนะเหมือนการเล่น fennik นะครับผมคุณผู้ชม ก็ถือว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง HALLCOOLGAMER กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a stripper.